สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ว่าตินจะไป จะไปสวนสัตว์ครับ วันนี้ว่าตินขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับไปมองกันนอกปลอดภัยครับ ตามตินมาครับเพื่อนๆ ไปแล้วติน นี่ตินมาแล้ว นี่ตัวเล็กนิดเดียวเอง วันนี้ไปไหนอะผู้คนกินใจ อู้
มาตินจอดพักไหนครับ
หู ทอดพักเลยมาตินเหนื่อยเหรอ หนูเหนื่อยเหรอ
ใช่ ไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลย เขาเร็วครับอย่ามาตินจะปิว อู้รถถังเหรออยาก รถถังอะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะ
เอารถถังไงมาตินถ่ายรูปด้วย
ไปเติมน้ำมันครับน้ำมันหมด
เย้
เย
ถึงห้รือยัง
ถึงแล้ว เขา มีอะไรอ่ะ มากินปั่นจักรยานเหรอ
ครับตัวแรกเห็นตินเห็นตัวอะไรครับ
ฮิปโป ฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่ๆมันอ้าปากอยู่
วายที่โปแคะ
ฮิปโปแคะ
ต่อไปตัวอะไร
ต่อไปตัวอะไรอู้ตัวแค่ อู้ ฮี อะไรอ่ะ
มาตินดูอะไรเฮ้ยตัวอะไรอะ
สัตว์ตัวอะไรอ่ะ หุยเต่า มาตินหาข้างใน
อันนี้ตัวอะไร
หู ซาเนก
ว้าวภาษาอังกฤษสเด็ก
หู
เดินดูของกินอะไรไม่มีของกินหรอก
อืมซาเนก
snake snake big snake ใหญ่
มัน
<laughs> ถูกไหม
ตัวนี้มันไปไหนอะ
โอ้ย ตินดูอะไรครับเนี่ย
นกแก้ว
โจ้ นกแก้ว
ฮาบิบาลา
โอ้เขาน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
ว้าว
มัน
ที่แน่อาหารด้วยโอ้ยที่ทำอะไรเนี่ย
กาฟู
นอนหลับเลยนะ
กาพุงตัวเล็กกับป้าเขากอ
โอ้ อันนี้ตัวอะไรครับ
อีลาฟ
ว้าว สิงโตร้องเสียงดังมากเลย
สิงโตร้องเสียงดังมากเลย ว่าอะไรอ่ะ บ๊ายบายครับอย่าเกิดกันใหม่ อาจเด้งดึงเด้งดึง